มาดาบาลิลิโอโมนี
แวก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 
ลิโอโมนีกดมาจันจีว้าวว้าวว้าวแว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 จุกลันจงกีนันจินไต คิสซิคิสซิอาบูชิโน เอปิโซ อาราบิกา ลูบุตะ อะไรดีนะป๊อบแก๊สจักริดยาขึ้นใหญ่ ซื้อปลาน้องโกปากซอยบ้านเธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงดี ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันจะต้องต้องพลอยบาดาบาลิลิโอบูจีทวกแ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 วกลิโอบูจีบูบาจาจีโดวะวะแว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 จุกเมจิโตกินไตบาดาบาลิโอจิกาดีเอเดซาปิตากิดี หนาวๆแบบนี้ผมไม่อาบน้ำแค่นี้ก็พอ
เอาใหม่ยาว
ถ้าใครจะอาบก็อาบไปเลยนะว่าคุณอยากได้สมอเลยหนาวๆแบบนี้ผมก็ไว้ไว้ว่าถ้าผมยังไม่อยากตายเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำ ถ้าเงาไว้ในใจแค่นี้ก็พอ
ๆเอาใหม่นานๆ
ถ้าเงาไว้ในใจว่าให้เธอได้นอน ถ้าก็ไว้ในใจเราไม่รักมึงแล้ว